วิเคราะห์บอลวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 กับเฮงครับเฮงบอลเต็งชาแนลนะครับวันนี้ เฮงคัดฟุตบอลเน้นๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันทั้งหมด 3 คู่นะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่แล้วก็กัลโช่เซเรียอาอิตาลีอีก 2 คู่นะครับ คู่แรกครับเป็นคู่ระหว่างซามพ์โดเรียพบกับฟิออเรนติน่าในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีคิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับ คู่ถัดมาครับก็ยังอยู่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับลาซิโอครับ และคู่สุดท้ายครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลคิกออฟเวลาตี 2ตรงนะครับ ในส่วนของทรรศนะตัว VIP หรือว่ากิจกรรมต่างๆก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ใน LINE @heng789 นะครับหรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ ส่วนรายละเอียดแต่ละคู่จะเป็นยังไงเชิญไปรับชม วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้ครับในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างซามพ์โดเรียครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าครับคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งครับแฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างฟิออเรนติน่าต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับตอนนี้ซามพ์โดเรียครับอยู่อันดับ 16 ของตารางมีอยู่ 33 แต้มครับเกมเหย้าของพวกเขา 18 นัดครับชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 10 ได้ 25 เสีย 31 ครับอัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ 27.8% และเล่นในรังเก่งเป็นอันดับ 14 ของลีกนะครับ ส่วนฟิออเรนติน่าผู้มาเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับ 8 ของตารางมีอยู่ 59 แต้มครับเกมเยือนของพวกเขา 18 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 9 ได้ 20 เสีย 27 อัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 33.3% นะครับและเล่นนอกบ้านเก่งเป็นอันดับ 12 ของลีกนะครับ มาดูผลงานการพบกันครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับบ้านใครบ้านมันครับก็มีพลิกล็อกกันบ้างนะครับ 5 นัดหลังสุดครับทางฝั่งซามพ์โดเรียเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้ 2 นัดครับคู่นี้ไม่เสมอกันเลยครับมีสกอร์ตลอดนะครับ ก็แพ้ต่อฟิออเรนติน่าไป 3 นัดใน 5 นัดหลังสุดนะครับ ซึ่งอัตราชนะอยู่ที่ 40% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูง 100% เลยครับคู่นี้ก็ยิงกัน ถล่มทลายเลยครับยิงกันเยอะจริงๆครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าถิ่นอย่างซามพ์โดเรียนะครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับซามพ์โดเรียครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 20% ชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 20% นะครับ นัดล่าสุดครับก็ไปเยือนลาซิโอครับก็โดนลาซิโอครับยิงประตูมา2-0ครับสำหรับซามพ์โดเรียแต่นัดก่อนหน้านั้นเล่นในรังก็เฉือนเอาชนะเจนัวมาได้ครับ1-0นะครับ ส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่าครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับเพิ่งเก็บชัยได้จากเอสโรมาครับด้วยสกอร์2-0นะครับก็5นัดหลังสุดครับชนะ1ไม่เสมอใครเลยครับแล้วก็แพ้ถึง4นัดเลยทีเดียวในทุกรายการนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ 20% ครับชนะราคา 20% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดของคู่นี้ครับซามพ์โดเรียได้3เสีย7ผลต่างประตูลบ4ครับส่วนฟิออเรนติน่าครับได้3เสีย9ผลต่างประตูลบ6ครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปย้อนหลังครับคู่นี้ราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้ซามพ์โดเรียและฟิออเรนติน่ากินราคาอย่างละ1นัดเท่านั้นครับแล้วก็ที่เหลือ4นัดเสียหมดเลยครับจาก5นัดหลังสุดสูงต่ำคู่นี้ครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ครับซามพ์โดเรียสูง3นัดต่ำ2นัดครับส่วนฟิออเรนติน่าสูง4นัดต่ำ1นัดนะครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นบาดเจ็บและหยุดแข่งครับทั้งฝั่งซามพ์โดเรียครับจะไม่มีเซบาสเตียนโจวินโกอย่างแน่นอนครับซึ่งมี อาการบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็หน้าเป้าอย่างมาโนโรกัมเบดินีนะครับกองกลางอย่างสเตฟานโนซินเซนะครับ ส่วนฟิออเรนติน่าครับจะไม่มีซบยานอัมราบักอย่างแน่นอนครับก็เพิ่งโดนใบแดงไปนะครับส่วน ด้านหน้าครับจะไม่มีริคาโดช็อตตีครับแดนกลางก็ กาเอตาโนกาสโตวิลลี่ครับก็ยังไม่สามารถลงสนามได้นะครับแล้วก็แบ็คขวาอย่างอันบาโรโอริโอโซล่านะครับ ในส่วนของวันนี้ครับทางฝั่งซามพ์โดเรียจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าวันนี้จะเป็นฟรานเซสโกคาปูโตครับส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่าครับวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 ครับฝั่งซ้ายจะเป็นนิโคลัสกอนซาเลสครับฝั่งขวาเป็นนานิตาโมโอโคเน่ครับ ด้านหน้าแนวรุกตัวเป้าครับก็เป็นคาบาวนะครับ ก็ในส่วนของทัศนะคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าฟิออเรนติน่าครับก็ถึงแม้จะมาเยือนซามพ์โดเรียครับแต่สถิติหลังๆครับถึงแม้ว่าจะบ้านใครบ้านมันแต่ก็มีครับที่ฟิออเรนติน่ามาเก็บชัยจากซามพ์โดเรียได้ใน5นัดหลังสุด นัดนี้เฮงก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นครับก็คาดว่าฟิออเรนติน่าราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้น่าจะเอาชนะซามพ์โดเรียไปได้ครับคู่แรกวิเคราะห์ไปที่ผู้ วิเคราะห์บอลคู่ที่2ของเฮงวันนี้ครับก็ยังอยู่ในศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างยูเวนตุสครับเปิดยูเวนตุสอารีนาครับต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 01:45 นาทีครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นมาลายูเวนตุสครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับตอนนี้ยูเวนตุสอยู่อันดับ4ของตารางมีอยู่69แต้มครับเกมเหย้าของพวกเขา18นัดครับชนะ10เสมอ4แพ้4ครับได้23เสีย12ครับอัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ 55.6% และเล่นในรังเก่งเป็นอันดับ 6 ของลีกนะครับส่วนทางฝั่งลาซิโอผู้มาเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับ 5 ของตารางครับแต้มตามยูเวนตุสอยู่ 7 แต้มเลยครับก็มีอยู่ 62 แต้มครับเกมเยือนของพวกเขาครับ 18 นัดครับชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 7 ครับได้ 33 เสีย 31 ครับอัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 44.4% และเล่นนอกบ้านเก่งเป็นอันดับ 6 ของลีกนะครับ มาดูผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับยูเวนตุสครับเก็บชัยจากลาซิโอไปได้ 3 นัดครับเสมอ 1 แล้วก็แพ้ต่อลาซิโอ 1 นะครับอัตราชนะอยู่ที่ 60% ครับชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับนัดล่าสุดครับยูเวนตุสไปเยือนลาซิโอครับก็เก็บชัยจากลาซิโอมาได้ครับด้วยสกอร์2-0นะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นม้าลายยูเวนตุสกันก่อนเลย ยูเวนตุส 5 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับอัตราชนะอยู่ที่ 60% ชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ ก็นัดที่แพ้ครับก็แพ้ต่อเจนัวครับนัดนั้นก็ถือว่าสู้เจนัวไม่ได้จริงๆครับก็โดนเจนัวเฉือนเอาชนะมาด้วยสกอร์2-1นะครับเลยสะดุดแพ้ไปนะครับ ส่วนทางฝั่งลาซิโอครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เช่นเดียวกันกับยูเวนตุสนะครับก็อัตราชนะอยู่ที่ 60% ชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะซามพ์โดเรียมาได้ครับ2-0ครับนัดก่อนหน้านั้นครับลาซิโอไปเยือนสเปเซียครับก็ยิงกันถล่มทลายเลยครับยิงถึงกัน7ประตูเลยเดียวครับก็เฉือนเอาชนะสเปเซียมาได้ครับ3-4นะครับ เปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดของคู่นี้ครับยูเวนตุสได้9เสีย6ผลต่างประตู3ส่วนลาซิโอครับได้12เสีย7ผลต่างประตู5ลูกนะครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปครับยูเวนตุสและลาซิโอครับกินราคา2นัดจาก5นัดหลังสุดครับในราคาปอแบบนี้ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งครบ3ครับยูเวนตุสสูงอยู่นัดเดียวเท่านั้นครับที่เหลือต่ำหมดเลยส่วนลาซิโอครับสูงทุกนัดครับใน5นัดหลังสุดครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นบาดเจ็บและหยุดแข่งครับส่วนทั้งฝั่งยูเวนตุสครับ น่าจะไม่มีเวสตันแมคเคนนี่ครับกองกลางตัวเก่งของพวกเขาและแบ็คขวาอย่างโรดิโกเฟราเซสนะครับ หน้าซ้ายครับอย่างซิซ่านะครับแล้วก็หน้าเป้าอย่างปรินโตรามอสนะครับ วันนี้ครับทางฝั่งยูเวนตุสน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับก็ฝั่งซ้ายจะเป็นเปาโลดิเบล่าครับแดนกลางจะเป็นวาโควิชครับและก็ฝั่ง ซ้ายฝั่งขวาครับฝั่งขวาจะเป็นเบอร์นาเดซี่นะครับ ส่วนลาซิโอครับวันนี้จะไม่มีผู้เล่น ที่คือเปโตโรดิเกสอย่างแน่นอนครับเพราะมีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ชิโร่เอโมบาครับ เอโมเบ้ครับก็ยังลงไม่ได้นะครับลาซิโอวันนี้ครับก็น่าจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับก็น่าจะแพ็กเกมรับรอสวนกลับจากยูเวนตุสครับผู้เล่นเด่นๆก็มีครับโกเมสครับดาเนโรคาราดีนะครับในส่วนของคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าลาซิโอครับนัดนี้พวกเขาน่าจะยันเสมอยูเวนตุสได้นะครับก็ไม่น่าจะพ่ายต่อยูเวนตุสในนัดนี้นะครับคู่ที่2ของเฮงวันนี้เฮงขอวิเคราะห์ไปที่ วิเคราะห์บอลคู่ที่3คู่สุดท้ายท้ายสุดของเฮงในค่ำคืนวันนี้แล้วนะครับคู่ ระหว่าง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเปิดเซนต์เจมส์พาร์คครับต้อนรับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอล คู่นี้คิกออฟเวลาตี 2ตรงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลครับต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับนิวคาสเซิลครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ14ของตารางครับมีอยู่43แต้มครับเกมเหย้าของพวกเขาครับ18นัดครับชนะ7เสมอ6แพ้5ได้24เสีย27อัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ 38.9% และเล่นในรังเก่งเป็นอันดับ9ของลีกนะครับ ส่วนทางฝั่งปืนใหญ่อาร์เซนอลครับตอนนี้มีอยู่66แต้มครับอยู่อันดับ4ของตารางเกมเยือนของพวกเขา18นัดครับชนะ9เสมอ1แพ้8ครับได้26เสีย29อัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 50% นะครับ และเป็นอันดับ4ของลีกครับ มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดที่พบกันมานะครับก็เป็นทั้งฝั่งอาร์เซนอลครับเก็บชัยจากนิวคาสเซิลไปได้ทั้งหมด4นัดครับแล้วก็เสมอกัน1นัดครับ5นัดหลังสุดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไม่สามารถเก็บชัยจากอาร์เซนอลได้เลยครับทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนนะครับอัตราชนะก็เลยอยู่ที่ 0% ครับชนะราคา 20% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 40% นะครับ มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลนะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ3ไม่เสมอใครเลยแล้วก็แพ้2นัดครับอัตราชนะอยู่ที่ 60% ครับชนะราคา 80% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% ครับนัดล่าสุดก็ไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็โดนมาถล่มอย่างไม่มีชิ้นดีเลยครับ5-0นะครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ4นัดครับไม่เสมอใครเลยแล้วก็แพ้แค่1นัดเท่านั้นครับก็คือนัดล่าสุดที่ไปเยือน ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็โดนสเปอร์ถล่มมาถึง3-0เลยทีเดียวครับอัตราชนะก็เลยอยู่ที่ 80% ครับชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 80% นะครับ เปรียบเทียบผลบอล5นัดหลังสุดของคู่นี้ครับนิวคาสเซิลได้6เสีย7ผลต่างประตูลบ1ครับส่วนอาร์เซนอลครับได้11เสีย8ผลต่างประตู3ลูกนะครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปย้อนหลังครับราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้นิวคาสเซิลกินราคา4นัดเสีย1นัดครับส่วนอาร์เซนอลครับกินราคา3นัดเสีย2นัดนะครับ สูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2ลูกครึ่งครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสูง2นัดต่ำ3นัดจาก5นัดหลังสุดครับส่วนอาร์เซนอลครับสูง3นัดต่ำ2นัดจาก5นัดหลังสุดนะครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นครับก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บและหยุดแข่งสำหรับนิวคาสเซิลมีทั้งหมด7รายเลยทีเดียวครับส่วนทั้งฝั่งอาร์เซนอลครับมีอยู่3รายนะครับ ในส่วนของ line up วันนี้ครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดน่าจะมาในระบบ 4-4-2 ครับ 2 ประสานแนวรุกก็จะเป็นโจลินตันครับคงคู่ลัตไข่กับคริสวูดนะครับส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลครับวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับหน้าเป้าจะเป็นเอ็นเคเทียครับฝั่งขวาฝั่งซ้ายจะเป็น กาเบรียลครับฝั่งขวาจะเป็นบุกโยซาก้านะครับ ในส่วนของคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลพวกเขาน่าจะต้องเก็บชัยนัดนี้จากนิวคาสเซิลให้ได้ครับเพราะว่าถ้าอยากไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ต้องเก็บชัยในนัดนี้ไปให้ได้ครับและเฮงเชื่อมั่นแบบนั้นครับว่าอาร์เซนอลจะเก็บชัยในนัดนี้ได้ครับคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายท้ายสุดของเฮงวันนี้ครับเฮงเลย สรุปทรรศนะของเฮงวันนี้ครับประจำวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ครับคู่แรกครับในศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างซามพ์โดเรียพบกับฟิออเรติน่าเฮงวิเคราะห์ไปที่ผู้มาเยือนอย่างฟิออเรติน่าครับคู่ที่2ครับก็ยังอยู่ในศึกกัลโช่ เซเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างยูเวนตุสพบกับลาซิโอครับเฮงมองว่าลาซิโอไม่แพ้ครับก็น่าจะยันเสมอยูเวนตุสได้ครับเฮงเลยวิเคราะห์ไปที่ลาซิโอครับและคู่สุดท้ายครับคู่ดึกสุดครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลครับคิกออฟเวลาตี 2ตรงนะครับก็ เฮงมองว่าอาร์เซนอลน่าจะเก็บชัยในนัดนี้ไปได้ครับถ้าอยากไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็เฮงวิเคราะห์ไปที่อาร์เซนอลครับในส่วนของทัศนะคู่อื่นๆหรือว่าทีเด็ดคู่อื่นๆครับก็สามารถไปติดตามกันต่อได้ใน LINE @เฮง789หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับในส่วนของวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงๆรวย